สวัสดีครับ แปลวันนี้มันรีวิวรถอะไรเนี่ยเรานะ Nissan Cube นะแปลนะ
Nissan Cube 3เอ้ย
Cube 3ใช่แล้วเนี่ย น่ารักมากเลยนะครับผม จอเจอครบเลยเนี่ยพี่แปร
จอเรียบร้อยครบหมดครับ
นี่พี่แปรดูจอ ครบหมดเลยนะจอเจอนะ
จอเรียบร้อยหมด
จอ touch screen โอ้โหดูอลังการ ขับขี่ดีนะพี่แปรนะเราขี่มาเมื่อกี้โอเคเลยเนาะ
โอเค
นิ่งมากเลยรถ
นิ่งนิ่งนิ่งและนิ่งและนิ่มด้วย
นิ่งและนิ่มด้วยใช่ใช่ใช่ผมว่าโอเคนะในมุมผมว่านิ่งนี่ก็นิ่ง นิ่มนิ่มแล้วก็นิ่งด้วยพี่แปรบอกนะฮะ นิ่งแล้วก็นิ่มด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับ จอดนะรีวิวพี่แปรไหนดีฟ้าให้มันสวยๆหน่อย เชฟไอ้แฟนมีกล้องหลังเลยวะเนี่ย
มีกล้องหลังด้วย
เอ้ยมีกล้องหลังด้วยนะครับ ครบเลยนะคันเนี้ยนี่เกียร์มือแอร์เย็นไหมพี่แปรแอร์เย็นไหม
แอร์เย็น
แอร์เย็นเนาะ แอร์เย็นเพลงไม่กล้าเปิดเพราะว่าจะเข้าไปในลิขสิทธิ์เขา
ยังงานเข้าอยู่
พี่แปรปิดแทบไม่ทันนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกหน่อยเนาะ โอเค Cube 3นะครับ ก็จะเป็นเบาะ3แถวนะครับผมใครที่หารถไว้เที่ยวปีใหม่ไว้อะไรเงี้ยผมว่าคันนี้ก็สวยเนาะภายในได้ไปดูข้างนอกกันเนาะดูข้างนอกดูข้างนอกครับผมพาไปดูข้างนอกเนาะ นี่นะครับ เนียนนะผมว่าสวยนะคันนี้ Cube 3นะครับผม คันนี้ผมเปิดขายไว้ราคา559นะครับขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะครับผมรับทุกกรณีเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยู่ไกลไม่มีเวลามาก็สไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะฮะ มาพร้อมกับล้อ CE 28นะผมสีเทากันนะลงตัวเลยเฮ้ยพี่แปงเพิ่งไปต่อภาษีมาด้วยนี่
ต่อเสร็จแล้ว
ต่อภาษีเรียบร้อยนะคันนี้นี่ดู
ต่อเรียบร้อยแล้ว
67ปลายปียาวๆพี่แปงผมทำมาเองนะ เนี่ยนะมีไฟออกหูกระจกครบเลยนะครับคันนี้ โอเค คันรอบก่อนลูกค้ามาจองไว้แล้วนะพี่แปงนะ
ใช่
พอดีที่บ้านแก
เอา
ติดปัญหานิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ก็เข้าใจกันนะผมเข้าใจกัน
เราก็ไม่ได้ว่ากัน
ไม่ได้ว่ากันครับ นี่ดูมีแหลกหลังของหลังคานะครับใครที่ชอบเป็นแคมป์ทีมแคมปิ้งครับก็ไปเที่ยวได้เลยผมว่าเนี่ยมีหลายตังค์นะไปใส่เองหลายตังค์นะ เนียนเลยสวยสวยอยู่สวยอยู่ นี่มีคิ้วโป่งเปิงสีดำตัดแดงสวยดีนะผมว่าสวยดีสวยดี เนียนเลยครับเนี่ยคิ้ว3ครับคิ้ว3คิ้ว3บอกเขาจะ3แถวนะครับผมเปิดดูทีนึงเนาะ ดูไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับ ไฟท้ายขาวแดง LED นะครับสวยกริบเลยนะครับไฟขาวแดง LED เนียนเลยนี่มีแก๊ปหลังนะมีแก๊ปหลัง แก๊ปหลังสวยเลยนะสวยเลย สีเสือนี่สวยทั้งคันนะสีเสือนี่สวยเลยครับผม เนียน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 ดีอยู่ พี่แปรเปิดห้องเครื่องข้างไหนก็ได้ฮะผมไปดูห้องเครื่องกันเนาะเปิดห้องเครื่องนิดนึง แปรเปิดห้องเครื่องให้หน่อย เป็นโชคนะพี่แปรเป็นโชคนะระวังนะ
เดี๋ยวดิ่งดิ่ง
แล้วเด็กก็เด้งนะเด็กก็เด้งนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ มีให้ดูกันโอเคไปดูกัน รถนะผมแผ่นกันลงร้อนอยู่ครบนะครับเหมือนเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ดูรถไม่เก่งนะฮะก็ดูตามนี้นะผมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนฮะ เนียนๆเลยเพจเปิดรถอยู่ครบนะครับมันเนียนเลย มีโช้คด้วย เครื่องนี่ หน้าเดิมๆเลยนะ สวยนะผมว่าอันนี้ เนียนๆเลยครับผมของเครื่องเนาะ ไปดูภายในกันครับไปดูภายในนะผมเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้า จงมีจอครบตรงนี้เป็นสีแดงนะครับก็สวยดีนะผม นี่แล้วก็ผมกระดุมนะครับครบเลย กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ปรับข้างไฟฟ้านะครับครบนะครับเนียนเลยฮะ เนียนเลยเนียนเลยเนียนเลยผมว่า นี่แล้วก็ ภายในบัวข้างหลังครับอันนี้ก็สวยนะสวยเลยผมว่า ดู สภาพยังกริบอยู่นะ กริบกริบเลย ผ้าเขาเรียกอะไรหลังคาค่อนข้างสูงนะผมก็จะนั่งก็จะสบายนะครับผมโปร่งโล่งสบายอันนี้สำหรับเบาะแถว3นะครับอันนี้เบาะแถว3นี่ แถว3ก็จะมีหัวเบาะสเปรย์ตรงนี้นะฮะ ใส่ได้พับได้นะครับพับได้เก็บของได้ครับผม โอเคนะผมใครที่หาอยู่ สำหรับรถนะครับผมน่ารักน่ารักนะฮะไว้ไปขับเที่ยวนะผมไปขับเที่ยวไปโอ้เนี่ยกำลังหน้า หนาวกำลังมาแล้วผมแนะนำคันนี้แนะนำนะฮะ สวยสวยสวยผมสวยสวยสวยอยู่ตัวจริงก็น่ารักนะฮะเป็นรถที่น่ารักนะผมแล้วก็ Q3 นี่เป็นรถที่ผมว่าเก็บได้นะ เก็บได้เก็บได้ครับผมมันไม่ค่อยมีแล้วฮะแล้วก็หาสภาพสวยๆอย่างนี้ก็มีน้อยนะผมส่วนใหญ่ก็จะ สวยแต่ยังไม่สุด แต่คันนี้ก็ว่าโอเคนะสุดดี บอดี้เนียนดีครับผมสวยๆดี เนียนเลย คลิปเลยนะผมช่องไฟ รอยอาร์ครอยมืองานครบเลยนี่เบาะข้างหลังนะครับแถว3นะดู นี่ก็มี legroom อยู่นะฮะมีอยู่เดินหน้าหน่อยนึงแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะผมสำหรับเบาะแถว2ใครที่หาอยู่ครับผมโทรได้เลยครับ 099 462 455 นะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ